อดีตนางเอกชื่อดัง นิ้ง กุลสตรีโพสต์ล่าสุด แฟนๆแห่ส่งกำลังใจให้แน่น จากที่ทราบกันดีว่าอดีตนางเอกชื่อดัง นิ้ง กุลสตรี รักษาตัวจากอาการป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ได้รับการกระตุ้นเม็ดเลือดขาว และเลือดแดงอีก1ถุง ล่าสุดวันที่ 8 มิถุนายน โพสต์ภาพคู่กับคุณพ่อที่วิดีโอคอลหากัน พร้อมบอกว่าคิดถึงปาปาและหม่าม้า แต่ทำได้แค่ ช่วงนี้ต้องใส่ oxygen หนวดกุ้ง เป็นบางครั้ง รักรักกอดกอดทิพย์ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com